เวลาเราคุยกันเรื่อง AI เนี่ยนะครับ บทสนทนาก็มักจะไปวนๆอยู่กับคำถามเดิมๆว่า เอ๊ะ มันดีหรือไม่ดีกันแน่ แต่ว่านะครับ ในการวิเคราะห์ครั้งนี้ เราจะขอพักคำถามนั้นไว้ก่อน แล้วเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ย มันกำลังเข้ามาเปลี่ยนวิธีคิดของเราแบบถึงรากถึงโคนได้ยังไง ดูตัวเลขนี้สิครับ สิบห้าจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือมูลค่าทางเศรษฐกิจที่คาดการณ์กันว่า AI จะสร้างขึ้นมาได้ คือมันมหาศาลมากเลยใช่ไหมครับ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่า เรากำลังอยู่ท่ามกลางการปฏิวัติครั้งใหญ่ แต่รู้ไหมครับว่า เบื้องหลังตัวเลขที่มันดูน่าทึ่งพวกนี้เนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปแบบเงียบๆ แต่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นคำถามที่สำคัญจริง ๆ เนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวแล้วละครับ แต่มันคือผลกระทบต่อสติปัญญา ต่อกระบวนการคิดของมนุษยชาติเลย และนั่นแหละครับ คือแก่นของเรื่องที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้ โอเคครับ มาเริ่มกันที่องก์แรกเลย ความคาดหวัง ในองก์นี้นะครับ เราจะไปดูกันว่า ความคาดหวังอันน่าทึ่งที่มีต่อ AI ในฐานะเครื่องมือเนี่ย มันเป็นยังไง มันคือเครื่องมือที่จะเข้ามาขยายขีดความสามารถของเราให้ไปได้ไกล ไกลเกินกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้เลยล่ะครับ คือถ้าจะให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะ พลังพิเศษอย่างแรกของ AI เนี่ย มันก็เหมือนกับอัลตรอนในหนังซูเปอร์ฮีโร่เลยครับ นั่นก็คือความสามารถในการเรียนรู้ข้อมูลที่มันมหาศาลมากๆ ในแบบที่มนุษย์เราเนี่ยเทียบไม่ติดฝุ่นเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ตลอดชีวิตของคนเราเนี่ย เราอาจจะอ่านหนังสือได้สักประมาณ พัน เล่ม แต่สำหรับ AI แล้ว หนังสือจำนวนเท่ากันเนี่ย มันใช้เวลาแค่วันเดียวนั้นเองครับ นี่แหละคือสเกลของการเรียนรู้ที่มันแตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลย แล้วถ้าพูดถึงเรื่องความอึด ความทนทานแล้วก็ โอ้โห ไม่ต่างจากซูเปอร์แมนเลยครับ มันสามารถทำงานได้แบบต่อเนื่อง โดยที่ไม่เคยเหนื่อยไม่ต้องพักเลย ลองดูความแตกต่างตรงนี้กันนะครับ คือในขณะที่มนุษย์เราทำงานกันเฉลี่ยสัปดาห์ละ สี่สิบ ชั่วโมง AI ทำงานได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงเต็มๆ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด เจ็ด วันต่อสัปดาห์เลย ไม่เคยบ่น ไม่เคยขอลาพักร้อน นี่คือประสิทธิภาพที่มันเหนือมนุษย์ไปแล้วจริง ๆ สตีฟ จ็อบส์เคยเปรียบเปรยไว้ได้น่าสนใจมากเลยครับ เขาบอกว่าคอมพิวเตอร์คือจักรยานสำหรับความคิด คือมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยขยายขีดความสามารถทางความคิดของเรา และในวันนี้เนี่ย AI ก็คือจักรยานคันใหม่ ที่จะพาเราทะยานไปได้ไกลกว่าเดิม แล้วก็เร็วกว่าเดิมมากด้วย แต่ว่าภาพที่ดูสวยหรูทั้งหมดนั่นนะครับ มันเป็นแค่ด้านเดียวของเหรียญเท่านั้นเอง ในความเป็นจริงแล้ว เครื่องมือที่ดูทรงพลังขนาดเนี้ย มันก็มีจุดอ่อนแล้วก็ข้อจำกัดที่สำคัญมากๆอยู่เหมือนกัน คำถามก็คือ ไอความสามารถที่มันดูเหมือนจะไร้เทียมทานของ AI เนี่ย มันสมบูรณ์แบบจริงๆหรอ คำตอบสั้นๆเลยก็คือ ยังไม่ใช่เลยค่ะ ยังห่างไกลเลยด้วยซ้ำ ข้อจำกัดแรกเลยนะครับ เรียกว่า domain shift หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ AI มันจะเก่งก็ต่อเมื่ออยู่ในสนามที่มันเคยซ้อมมาเท่านั้นแหละครับ พอลองเปลี่ยนสนามปุ๊บ สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป อย่างเช่น รถยนต์ไร้คนขับที่ฝึกมากับภาพตอนกลางวันในเมือง พอต้องไปเจอถนนชนบทมืดๆตอนกลางคืนเนี่ย ประสิทธิภาพก็อาจจะดิ่งลงแบบน่าตกใจได้เลย ปัญหาต่อมานี่ชื่อน่ากลัวเลยครับ catastrophic forgetting ฟังดูน่ากลัวจริง ๆ ใช่ไหมครับ มันคือสถานการณ์ที่พอ AI เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เข้าไป มันดันไปลบของเก่าทิ้งไปเฉยเลย ซึ่งนั่นอาจจะทำให้มันกลับไปทำงานผิดพลาดในเรื่องที่มันเคยทำได้ดีมากๆ มาก่อนซะอย่างนั้น และสุดท้ายครับ ปัญหากล่องดำหรือ the black box problem คือเรื่องของการอธิบายเหตุผลไม่ได้ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเรามีเครื่องมือที่ใช้ตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญมากๆ แต่เรากลับอธิบายไม่ได้เลยว่าทำไมมันถึงตัดสินใจแบบนั้นออกมา นั่นคือความเสี่ยงที่มหาศาลมากๆเลยนะครับ ทีเนี้ยพอเราเริ่มเข้าใจข้อจำกัดพวกนี้แล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อสมองแล้วก็ความคิดของเรายังไงบ้างล่ะ นี่แหละครับคือคำถามที่หลายคนกังวลกันมากเลย ว่าสรุปแล้วการใช้ AI บ่อยๆ เนี่ย มันจะทำให้เราคิดน้อยลง หรือว่าโง่ลงหรือเปล่า ซึ่งจะบอกว่าเรื่องนี้คำตอบมันซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจกว่าที่คิดเยอะเลยครับ คือมันน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะมีงานวิจัยจาก Microsoft เขาพบว่าผลกระทบของ AI เนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้งานเลย คือคนส่วนใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าตัวเองได้ใช้สมองน้อยลง คือเชื่อให้ AI ทำงานไปเลย แต่มันกลับมีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่บอกว่า AI เนี่ยทำให้พวกเขาต้องคิดวิเคราะห์ แล้วก็ตรวจสอบมากขึ้นกว่าเดิมซะอีก ปรากฏการณ์แบบนี้เขาเรียกว่า Digital Amnesia หรือที่รู้จักกันในชื่อ Google Effect ครับ ผมว่าเราทุกคนน่าจะเคยเป็นกันนะ คือแทนที่เราจะจำเบอร์โทรศัพท์เพื่อน เรากลับจำได้แค่ว่า อ๋อ มันเซฟอยู่ในมือถือ ซึ่ง AI ก็กำลังจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นเหมือนหน่วยความจำภายนอกชิ้นใหม่ล่าสุดของเรานี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะเห็นได้เลยว่าบทบาทของเรากำลังเปลี่ยนไป จากเดิมที่เราเคยเป็นคนรวบรวมข้อมูล ตอนนี้เรากลายเป็นคนตรวจสอบข้อมูลแทน จากที่เคยเป็นคนแก้ปัญหา ก็กลายเป็นคนบูรณาการคำตอบที่ได้มา และจากที่เป็นคนลงมือทำเอง ตอนนี้เรากลายเป็นผู้สั่งการหรือคอยกำกับดูแล AI แทนแล้ว พอเราเห็นภาพทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งโอกาสแล้วก็ข้อจำกัดต่างๆ ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดแล้วก็คือว่า แล้วเราจะทำงานร่วมกับ AI ยังไง ให้มันฉลาดแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดได้ล่ะ มันมีแนวทางง่ายๆอยู่ ห้า ข้อครับ หนึ่ง คือต้องถามอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่โยนงานให้ไปทำแต่เราต้องมีโจทย์ที่ชัดเจน สอง. อ่านผลลัพธ์ที่ได้มาอย่างมีวิจารณญาณเสมอครับ อย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดต้องตรวจสอบก่อน สาม. ใช้มันเพื่อต่อยอดความรู้ของเรา ไม่ใช่ใช้เป็นทางลัด สี่. ให้ feedback กับมันตลอดเวลาเลยครับ เพื่อให้คำตอบมันคมขึ้น และความคิดเราก็จะคมขึ้นด้วย และข้อที่สำคัญที่สุดเลย คือใช้ AI เพื่อคิดร่วมกับเรา ไม่ใช่ปล่อยให้มันคิดแทนเราทั้งหมด เพราะว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการพัฒนาเทคโนโลยีนี้เนี่ย มันไม่ใช่การสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อแทนที่มนุษย์นะครับ แต่เป็นการสร้างเครื่องมือที่จะเข้ามาเสริม แล้วก็ขยายศักยภาพของมนุษย์ ให้ไปถึงจุดสูงสุดต่างหาก สุดท้ายนี้นะครับคำถามมันเลยไม่ได้อยู่ที่ว่า AI จะทำอะไรได้บ้าง แต่อยู่ที่ว่าเมื่อเรามีเครื่องมือที่มันทรงพลังขนาดนี้อยู่ในมือแล้ว เราจะเลือกนำมันไปสร้างสรรค์อะไรให้กับโลกใบนี้ต่อไป